บ้านที่มีพี่น้องเด็กๆแย่งกันเล่นของเล่นไหมคะ ลูกไม่รอคอยเลย ไม่ผลัดเปลี่ยนของกันเล่นทำยังไงดีคะแม่ฟ่อน คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ที่บ้านของแม่ฟ่อนนะคะ มีลูก2คนเนาะพี่สตองกับน้องสตาร์คห่างกันเกือบ3ปี เพราะฉะนั้นเกิดเหตุการณ์อยากเล่นของเล่นชิ้นเดียวกันเป็นประจำ คุณหมอที่แม่ฟ่อนเคยคุยด้วยหลายท่านก็จะบอกว่าของเล่นที่อยู่ในมือคนอื่นมันจะดูน่าเล่นเสมอในสายตาเด็ก แม่ฟ่อน confirm เลยค่ะว่าเป็นเรื่องจริง สตรองหยิบของเล่นอะไรขึ้นมา สตาร์กจะอยากเล่นด้วย หรือบางทีสตาร์กหยิบอะไรมา สตรองก็จะแบบเฮ้ยคิดถึงของเล่นชิ้นนี้จังอยากเล่นบ้าง เพราะฉะนั้น เคล็ดลับในการทำให้ลูกไม่ทะเลาะกันในการยื้อแย่งของ หรือ ทำไมเราจะต้องมีของเล่นชิ้นเดียวกัน2ชิ้นในบ้านเพื่อตัดปัญหานี้ วันนี้แม่ฟ่อนจะมาบอกค่ะ อย่างแรกเลยที่แม่ฟ่อนใช้นะคะ แม่ฟ่อนใช้เทคนิคการนับ1ถึง10 คือด้วย gap ของอายุของสตรองกับสตาร์กอ่ะมันต่างกันประมาณ3ปีโดยประมาณเนาะ เพราะฉะนั้นความเข้าใจของสตรองเขาจะเป็นเลเวลที่สูงกว่าสตาร์ก สตาร์กจะยังไม่เข้าใจ แต่ แม่ฟ่อนก็จะไม่ได้ตามใจสตาร์กซะทุกอย่าง จะมีของเล่นที่สตรองเล่นอยู่แล้วสตาร์กอยากเล่น ทำยังไงดี แม่ฟ่อนใช้วิธี เปลี่ยนกันเล่นนะคะ แม่ฟ่อนจะพูดคำแรกก่อนได้เวลาเปลี่ยนกันเล่นแล้ว เดี๋ยวแม่นับ1ถึง10 แล้วสตรองเปลี่ยนให้น้องเล่นนะ แล้วแม่ก็จะนับ1ถึง10 ช้าๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แต่ช้าๆนะคะ แล้วสตาร์เขาก็จะเหมือนแบบเฮ้ยอะไรแม่นับอะไร แต่เขาจะเริ่มรู้แล้วว่าพอถึง10ปุ๊บ พี่สตองจะหยุดเล่นและส่งให้เขา ขั้นแรกสตาร์กได้เรียนรู้ และสตองเนี่ยคือเราคุยได้ง่ายแล้วเพราะเขาโตกว่า พอเขาเปลี่ยนมาให้สตาร์กเล่น แม่ฟ่อนก็จะรอแป๊บหนึ่ง แล้วแม่ฟ่อนก็จะบอกพี่สตองว่าเดี๋ยว สตาร์กนับ1ถึง10 เสร็จ สตาร์กส่งคืนสลับเล่นกับพี่ตองนะคะ taking turn สลับกันเล่นนะ ซึ่งแรกๆเมื่อนับ1ถึง10 เสร็จ สตาร์กจะยังไม่เข้าใจว่าทำไมเขากำลัง enjoy อยู่กับการเล่นของเล่นชิ้นนี้ที่พี่ส่งมาให้ เขาแบบ ไม่เขายังอยากเล่นมันต่ออะ แต่ ขั้นตอนนี้ที่บ้านของเรา เราใจแข็งค่ะ เราก็บอกเปลี่ยนกัน แล้วแม่ก็จะหยิบออกจากมือเขา เอาให้พี่ตอง สตาร์กร้องไห้จากเลยค่ะ แบบ จะเอาจะเอาจะเล่นจะเล่น เราก็อุ้มสตาร์แล้วก็บอกเดี๋ยวรอนับ1ถึง10หน่อยนะมาช่วยกันนับ แม่ฟ่อนก็จะเบนความสนใจไปนับ1ถึง10ใหม่ ซึ่งสตาร์เขาจะอะไรเนี่ยแม่นับอีกแล้ว และหลังๆเขาจะเริ่มนับเองตาม 1 2 3 แล้วเราก็นับแอบนับเร็วขึ้นนิดนึง เพราะว่าเรากำลังจะสอนเรื่องการผลัดเปลี่ยน แล้วจริงๆเรารู้แล้วแหละ ว่าจริงๆอ่ะเขาไม่ได้อยากเล่นชิ้นเดียวกันหรอก แต่มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี แบบสตองอ่ะเป็นเรื่องแบบเอาก็พี่เล่นอยู่ทำไมพี่ต้องให้น้องเป็นพี่ก็จะเล่นนะอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะยื้อแย่งกันเราก็พยายามทำให้มัน balance สลับกันไปสลับกันมา แน่นอนว่าตัวเล็กจะร้องไห้ก่อนแต่ แม่ฟ่อนว่าไม่เกินอาทิตย์นะคะเขาเข้าใจ และกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้พอเขาอยากได้อะไรอ่ะเขาก็จะไปยืนใกล้ๆตั๊กขอหน่อยนะแต่ถ้าเราไม่ให้เขาเขาก็จะนับ1 2 3เป็นการเหมือน transition ถึง10พอ10ปุ๊บเขาก็จะยิ้ม แล้วตองก็กลายเป็นว่าส่งให้เขาเอง โอเคขอดูแป๊บนึงนะขอแม่ดูแป๊บนึงเดี๋ยวตั๊กเอาไปต่อนะ
เด็กนั่นหนึ่งเด็กสิบป
โอเคตั๊กนับ1 ถึง 10แล้วเดี๋ยวแม่คืนให้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ขอถึง20ยังไม่เสร็จ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20.
โอเค ขอบคุณครับไป มันเป็นเรื่องของการสลับและเราทำให้การสลับเป็นเรื่องที่แบบชิลๆขำๆง่ายๆไม่ได้ว่าอะไรกัน แล้วแม่ฟ่อนก็จะใช้วิธีมาคุยกับสตอง จริงๆแม่รู้นะลูกว่าหนูอ่ะหยิบก่อนหนูเล่นก่อนหนูกำลังสนุกอยู่แต่น้องอ่ะยังไม่เข้าใจยังไม่เหมือนหนูที่สามารถเข้าใจคำพูดเข้าใจความคิดพอน้องเห็นลูกเล่นแล้วมันดูน่าสนุกมากน้องก็อยากมาเล่นด้วยแล้วน้องก็ยังไม่เข้าใจการเล่นด้วยกันมันก็เลยต้องสลับกันแบบนี้บางทีถ้าสตองโอเคสตองให้น้องและสตองไปเล่นชิ้นใหม่ บ้านของเราอ่ะจะไม่ต้องมีเสียงร้องไห้เลยนะแต่อันนี้ก็แล้วแต่สตองเลยนะลูกลองดูคือฟ่อนก็จะคอยคุยกับลูกแบบนี้ค่ะและครั้งไหนที่สตองไม่ให้ฟ่อนก็ไม่ว่าสตองนะเพราะว่าก็เป็นสิทธิ์ของสตองฟ่อนก็จะหันไปบอกสตาร์ว่าสตาร์พี่เขาเล่นอยู่ต้องรอให้พี่เล่นเสร็จก่อนนะคะ แล้วฟ่อนก็พยายามดึงสตาร์ไปเล่นอย่างอื่นเด็กๆอะค่ะเขาเบี่ยงเบนความสนใจได้ไม่ยากแต่เราต้องให้เหตุผลเขาเราต้องคุยกับเขาและใส่ใจเขาอะค่ะลองดูนะคะ และนี่ก็คือเทคนิคการสอนลูกให้สลับกันเล่นเล่นด้วยกันรอคอยนั่นเองค่ะลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะครอบครัวอื่นครอบครัวไหนมีวิธีอื่นๆมาแบ่งปันแชร์กับแม่ฟ่อนพิมพ์ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะแม่ฟ่อนรอโตไปด้วยกันกับทุกๆครอบครัวค่ะ